อุปทานตัวต่อมานะก็เป็นศีลพัตตุปทาน นะศีลพัตตุปทาน นะก็ยึดนะ ยึดศีลนั่นน่ะนะยึดศีลนั่น นะศีลของอกุศลและศีลน่ะ แต่มันไม่ใช่คือศีลเนี่ยมันมีอยู่ศีลคือปกตินะศีลนี่คือปกติ ปกติมันมีอยู่สามแบบนะปกติที่เป็นอกุศลอยู่อย่างนั้นปกติที่เป็นกุศลปกติที่เป็น กิริยา นะมีสามปกติอย่างเงี้ยเพราะธรรมมันมีอยู่สามหมวด นะอกุศลกุศลแล้วก็กิริยา อันนี้มันเป็นปกติของอกุศลเนี่ยมันยึดเลยยึดอย่างเงี้ย นะเป็นศีลพัตตุปทาน ยึดใน รูปแบบที่มันผิดๆเนี่ย ศีลเนี่ย ศีลคือ จิตที่มัน มันยึดมายึดอกุศลว่าว่ามันเป็นของดีอ่ะนะ อุปทานตัวนี้ นะ ยึดมาผิดๆนะศีลพัตตุปทาน นะตัวต่อมาก็เป็น อัตวานุ อัตวาทุปทาน อัตวาทุปทานเนี่ยเป็น เป็นตัวอัตตานะอัตตาคือตัวปรมาตมันนะตัวใหญ่ตัวพระพุทธเจ้าเลยนะ นะตัวตัวพระเจ้านะตัวที่ไม่ตายตัวอมตะนะ นะตัวนี้อัตตา มันไม่ยอมไม่ลงไม่ปรงให้ใคร นะเป็น ตัวใหญ่เป็นตัวพุทธเจ้ามาเลยตัวนี้นะเป็นอัต อัตตาทุปาทาน นะทั้งหมดนะสี่อุปทานเนี้ยที่มันยึดมาโดย นะโดยกำลังของตัณหา เนี่ยในขั้นนี้นะขั้นปัจจุบันส่วนนี้คือตัณหาทำให้เกิดอุปทาน นะส่วนรายละเอียดก็จะต้องมีการสนทนาทำสนทนากันตามรายละเอียดที่มันจะนั่นลงไปแล้วก็มีธาตุประกอบนะ เขียนธาตุประกอบ วันนี้ก็เห็นสมควรแก่ธรรม ก็จบคลิปนี้ก็ฝากคำศาสดาเอาไว้ ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาทิกตาโพธิอปมาตาทิกโตอนุตตรักโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทรัพย์แล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคะเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคนและผู้ที่สนใจใคร่ในธรรมทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเถิดสาธุสาธุสาธุ